การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขได้ มีเขาเรียกชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับ มีนักธุรกิจหรือคนที่ทำธุรกิจหรือการงานที่มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เขามักจะสร้างสิ่งแวดล้อม มักจะเลือกคนคบ มักจะเลือกสิ่งที่เข้ามาในบ้านหรือสิ่งแวดล้อมรอบบ้าน ให้ดูดีนะครับ ให้สร้างพลังให้กับเขา สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ให้รู้สึกดีนะครับ ดังคำหนึ่งครับ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมายและมีความหวัง หันหลังกลับมามองต้องมีทรัพย์สินนะครับ หมายความว่าเราจะต้องไปทำงานหรือไปทำกิจการการค้าธุรกิจเนี่ย คุณสังเกตดู มีนักธุรกิจมากมาย ที่เขาแบบเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนมีชื่อเสียง อันดับหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนโด่งดัง แต่มีอยู่มากมายซะเหลือเกินครับ เพราะเขาทำธุรกิจเขาทำการงาน และเขาเรียนรู้การสร้างรายได้แบบหลายวิธี มีทั้งเทรดหุ้น มีทั้ง Forex นะครับ มีหลายแบบหรือธุรกิจต่างๆ เช่นธุรกิจประกันชีวิตนะครับ ธุรกิจเขาเรียกว่าธุรกิจแนวเครือข่ายโครงสร้างนะที่สามารถเติบโตสร้างทีมได้แบบนี้ ทุกคนล้วนแต่สร้างสิ่งแวดล้อมให้กับตัวเอง ให้รู้สึกดี ให้สวยงาม ให้มีบรรยากาศที่ดีนะครับ สำคัญมากนะ